ย่างสิไปเบิ่งสวนเขาสิพาไปเบิ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยว หนาคือเป็น หนาคือ
หน้าคือพร้อมนอนเนาะไม่เหมือนชมสวนเลย
หนาคือโอบแป้งมาดีแท้
เอาข้ามทางเขาทาแป้ง โอ้ยทาแต่มื้อเช้านี่สาวน้อยทาให้แต่มื้อเช้านี่พันอาบน้ำค่ะ
เรียบร้อย
เออ
เรียบร้อย
มาบัดบัดบัดมากินเขาวเขาก็เขียวเขียวฟ้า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 มาไป มาไปมาไปฟ้าฟ้า
ไปสิได
ไปไหน
ฟ้ามาไปเบิ่งหมอลำเขาจะฟังเบิดก่อน
อันน่ะตั้งแต่เมื่อคืน
เอ้เขาสิเอาเบิดก่อนเฮาอะนะบัดนี้ก็สิป้าป้า ไปเบิ่งหมากไฟอยู่ต้นมันสุกไป
พูนเต็มเลยพุ่นป่ายมันเฮาสิเอาได้จังใดเอา
เอามันก็สิมีไม้ต้อยมีปัญญา
นี่เดี๋ยวไม้
แม่เฮามาสิใดนี่
โอ้
บ้านเจ๊แพรว
มื้อนี้แต่มาบ้านอัน อันคุณนายแพ้ว บ้านกุดอ้อม
บ้านคุณพ่อนายก
จ้า ด้านพ่อนายกชัชวาลฉายมงคล
นี่ครบ
ค่ะ
ชื่อนามสกุลมาเต็ม
สิไปเบิ่งก่อน
แล้วบัดแม่แพ้วซื้อหยัง
อันคุณนายแพ้วฉายมงคล
วาสนา
ที่
ตีพนะ
คือจำได้แต่ลูกชายเนาะ โอ้ยนี่เด็ต้นมะปราง
ใช่ตอนนี้เหลือแต่มะไม่มีปัง
เอามะยงซีด
มาปางอะไร ต้นไม้คักๆนี่แหละ
ไม่มีมะปางเลยไม่มีหน่วย
ไม่มีมาปางเลย
ตอนนี้เราจะไปไหน
ไปดูหมากไฟ
หอนแดด หอนแดด
เราจะไป
ไปดูหมากไฟพ่อ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะทำไมไม่ดังไฟ
เอา
ทำไมไม่ดังไฟปิ้งกุ้งไหม
แม่ว่าย่างมันจังแซ่บ
อุ้ยมีชมพู่
เฮียนเพิ่น
อ้าว นั่นไง นั่นไง
ใช่นั่นแหละทุกคน
พาไปดูหมากไฟ
ซูมเข้าไปซูมเข้าไป ที่นี้ถ่าย
มันร้อนจริงๆ
โอ้โห
ชีวิต
ขาเรียกหนูทำไม
หมากมะยงชิด
อันนี้หมากอะไร
อันนี้หมากฝ่า
ฮะ
หมากฟ้าหมากไฟอย่างนี้หมากฟ้า
เอาคือว่าหมากฟ้า
หมากฟ้าตัวมันบ่คือหมากไฟเลย
เอาเสียงอหย่าง
หมู
โอ้ ขอกบา มีกินอีหยังมา โอ้
มาดูหมากไฟเลยเนี่ย
มีหมูสองตัว โอ้โหแม่ แม่
จ้า
แม่นหยังนี่
หมากไฟโอ้ทาน โอ้ทาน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 
ปาด ปาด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 
ว้า เบิ่ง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 ทางพ้น
ปาด
โอ้
อ้าว
บักขนุนมีเต็มเลย
ขนมนี่ เบิ่งพี่น้องจักคิวบ่คิวแล้วนั่งกินข้าต้นเลย เอา
อย่าเฮาอย่าเฮา
อย่าเฮาอย่าเฮา
เจ้าทิน แม่ฟังพุ่นกับมีได้ลากดินอยู่พุ่น
จ้า
พุ่นพุ่น พุ่น
มื้อนี้มาบุกบ้านสวนค่ะ
พุ่น ลากดินอยู่ป้าดจะแม่นเห็นเพิ่นอุดมสมบูรณ์เนาะ
อ้วนเหร
ตามพ่อแม่นว่าพ่อบ่ไปใส่มาใส่ ข้อยก็อยู่ได้เบิดมือแบบนี้ข้อยสิบอกให้
ปุ่นต้นหนึ่งบักไฟ
อย่างกินไปก็ได้จิ
นี่บักอะโวคาโดนี่เดี๋ยวก็เป็น
แม่ แม่ นู่นก็สอบ
เออทานเอาไปด้วยเอากลับไปด้วย
ก็สอบทาน
ป้าดมึงเนี่ย
จะใครเอารถกระบะมาซะเนาะ
อุ้ยนั่นเบิ่งบักไฟทางนี้มึงเลี้ยงเอ้อเฮ้อเลย
เบิ่งแหน่
อันนี้
เอาว่าในในอีกในอีกอันนึง
บักฟ้านะ
อยากกินมะปรางนี่
อันนี้มักไฟ
อันนี้บักฟ้า
ชีวิต
เออ
เดี๋ยวปากก็ขึ้นปีพี่นิวขึ้นเลย
อันนี้บักฟาง
โอ้ยอย่าว่าพี่นิ้วขึ้นหัว
เออ
อันนี้บักฟาง
ว้าย
โอ้ยพี่นิวทำไมได้ลูกใหญ่อ่ะ
มะยงชิด
เอามาจากไหนอ่ะ
เอามันอยู่ต่ำๆเนี่ยน่ะอยู่ต้นที่แรกคุณแม่
นู่นต้นอยู่นู่นแม่
เอาบอมาเลี้ยวหาแต่มาลงรถมันพอเห็นมาเล่นยางไป
ทำไมเรา
จนกินแล้ว
ทำไมพวกเรามันตื่นตาตื่นใจขนาดนี้
บอกข่อยมาย่ำเลยข่อยกระตื้น
ก็บ้านเราไม่มีไงเราก็เลยมา
บ้านเราไม่มีจริง ๆ
ไปบุ
เห็นเห็นเห็น เอามาเบิ่งแม่รัด
ชีวิตหนึ่งมีชมพู่
เห็น
ชมพู่
เห็น
มี
เบิ่ง
มีเต็มเลย
มีชมพู่ด้วย
พี่วีท พี่วีทเขาต้องไม่เห็นคอนเทนต์คือจังแบบ
ปี
ปีนนั่น ถ้าตาว่าปีนเก็บนั่นแหละโอ้ยขึ้นมาอยากหา
มีบ่บ้านใจเกินร้อย
ฮะ
แต่ปีนเก็บมันไม่ได้แท้แม่นั่น
เออ
ใจเกินร้อยหน่วยหนึ่งบ่มีเด้อ
เออ
มีอยู่หน่วยสอง
เออ
บักมี
เออโอ้
ถ้าเราบอกม่วง
แม่รัด ดูด้านหลัง มัน
อันนี้ค่ะแม่แพรว
ดู ลากดินอยู่ค่ะ รูลากดินอยู่ค่ะ ไอ้นั่นคือหมากอะไร ไอ้นั่นคือมะไฟหรือมะอะไรนะ
บักฟ้าโอ้บัก
มะฟา
คือกันนั่นต้นนี้สองต้นนี้คือกัน
บักฟ้าอันนั้นเขาเอิ้นบักฟ้านี่เขาเอิ้นบักไฟ
นี่บอกฟ้า
โอ้เนี่ยต้นอะโวคาโด
นี่อะโวคาโด
โอโรโคโร
ฝั่งนู้นก็มีอะโวคาโด
นี่ อันนั้นต้นหมากม่วง
มึงพี่น้องมึงแนวพี่นิ้วเราได้
ปลา
ชีวิตอย่างมา
คุณน่ะหนูเป็นผู้ลงรถก่อนหนูหนูมาก็เห็นหนูกับ
ขอร้อง
อย่างมาก่อน
ลุงอยู่
ขอร้อง ขอร้อง
มันร้อนแดดดิ
แม่รัดเราเอาไว้ตอนเย็นด้วย ขอร้อง